ใส่สูตรเร่งได้หนึ่งครับแม่
เร่งหมากเด้อเร่งหมาก
เร่งหมากเร่งหน่วย
แม่น
ได้เก็บจักเทื่อไปนี่
อัน เก็บเทื่อเดียวแล้วเลยเด้ค่ะ
ระยะปลูกปลูกนี่ประมาณจักเดือนเริ่มปลูกอีแม่ปลูกเริ่มเตื้อหึงเริ่มปลูกเตื้อหึงนี่
อันนี้ปลูกวันที่สิบสาม สิบสามตุลา
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ก็สิออกประมาณต้นเดือนมกรา
บ่เกินสามเดือน ประมาณนี้บ่สามเดือนเศษๆประมาณนี้เนาะ
แม่น
โอ้ยเฮ็ดตั้งเบิดจักไรเห็นนำกันนั่น
อัน ก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะผู้ละสองสามไร่
แต่ร่วมร่วมร่วมกลุ่มในกลุ่มเดียวกันเลยในแปลงเดียวกันจังซี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะพูนสุดพูนแหละเมื่อวานนี่ก็เก็บไปเก็บไร่
อ๋อ เจ็ดไร่
<laughs> บ่มาตอนเก็บเมื่อวานเนาะ
ได้หลายปานใด ปลูกทั้งโคกได้คือกัน เอ้า
ขอให้มีน้ำ
เราใช้ระบบน้ำก็คือเอาน้ำน้ำแบบเฮ็ดเป็นหัวน้ำหยดแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อครับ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 โอ้เข้าท่าเดะเนาะเฮ็ดมาจักปีแล้วแหม
อันนี้หัวก็สิเป็นมือใหม่เนาะก็นี่ล่ะปีที่สอง
เป็นใดรายได้เขาเจ้ารับซื้อลง
รายได้ก็ดีก็ปลูกมันสำปะหลังก็บ่ได้ว่ามันสำปะหลังบ่ดีเด้อันนั้นก็ดีกันอันนี้ก็ดีกันอันนี้มันเป็นพืชระยะสั้นเนาะ
อาครับ
เราก็ได้ไว้สามเดือน
แต่เหลียวเบิ่งเห็นคืองามคักเนาะ
ก็ ถือว่าโอเคอยู่
อันนี้ประแปลงนี้น้อยๆนี่แปลงนี้ประมาณสองไร่ เอ่อเจ็ดไร่นั่นจักตัน
เก็บไร่ก็ถ้าผู้เก่งแล้วเนาะ
ครับผม
ก็สิยี่สิบตันขึ้นพู้นแหล้ว
โอ้
อันนี้ยี่สิบตันถือว่าธรรมดาพื้นฐานถ้าผู้เพิ่นเก่งอีหลีเพิ่นได้ไร่ละเจ็ดตันอย่างน้อยห้าตัน
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าเก่ง อันนี้เราบ่ได้เก่งเนาะเราเป็นมือใหม่เนาะ
เพราะนั้นเป็นระยะประมาณจักห้าระยะสามสี่เดือน
สามสี่สามเดือนบ่ฮอดสี่
ได้ได้ได้เก็บผลผลิตแล้ว
ลงสิบสามเรานับมื้อเก็บได้เลยคือสิบสาม
อ๋อ
ก่อนบ่เกินห้าห้ามื้อ ประมาณแปดสิบห้าวัน
แสดงว่าเราเฮ็ด เทิงนานาโคกนาโคกนี่เฮ็ดแบบนี้ดีกว่า
เฮ็ดแบบนี้ดีกว่า
หมุนเวียนแล้วบ่ได้บ่ได้ดูแลง่ายบ่ได้เสียหญ้า
บ่ได้ก็ได้ตอนแรกเราก็ต้องพูนเหง้าขึ้นจั่งซี้แม่นบ่
อาครับผม
เพราะว่าถ้าบ่พูนขึ้นมันก็สิเฮ็ดให้ มันล้ม
อ๋อครับๆ
ก็บ่ได้ลำบากดอกก็พูนขึ้นแล้วก็ ปั่นบ่ได้เสียหญ้ารอบเดียวจบก็แค่ดูแลใส่ปุ๋ย
เราเอาเบี้ยมาปลูกปลูกบ่
บ่สั่งเมล็ดขึ้นมาจากเถ้าแก่
ปลูกลงนี่เลยเอาเมล็ดลงหยอดหลุมเลย
แม่น
โอ้ยแน่นอนแน่นอนบ่ได้เอาเพาะเบี้ยแม่นบ่
บ่ บ่บ่มักเพาะเบี้ยเพราะว่าผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็เพาะเบี้ยมันก็งามเรา ฝีมือบ่ทันถึงนั่นเราก็แค่เอาเมล็ดลงไป
อืม ครับ
เฮ็ดตามขั้นตอนนะ
ก็คือเพาะเมล็ดเอาลงเมล็ดลงหลุมนี่เลยเฮ็ดหลุมนี่ปลูกตามนั้นเลยแบบนี้เลย
แม่น ปลูกตามนั้นเลย
ปลูกตามระยะเส้นอ่าอ่าหัวน้ำหยดเราเราน่ะเนาะ
แปดสิบเซน
ประมาณนั้น อ๋อ
ระยะต้นแปดสิบอันนั้นก็ ถ้ามันแล้วแต่ฤดูกาล ถ้าฤดูฤดูฝนก็สี่เมตรห้าเมตร
ครับผม อ๋อ
ถ้าฤดูแล้งจั่งซี้ก็สามเมตรห้าสิบ
อา ๆ ครับผม
ถ้าเราอยากได้งามก็สี่เมตร
แสดงว่าเทิงนาเทิงโคกของเรานี่ แม่ปลูกหมุนเวียนได้เลย แทนมันได้เลย ปลูกได้สอง
แทนได้
ปลูกได้จักรุ่น จักเที่ยปีหนึ่ง
ปีหนึ่งถ้าเราบ่อยากพักดินเนาะ เราก็สามรุ่น
โอ
สามเดือนครั้ง
้
สามเดือนต่อครั้ง
ป๊า
อันนี้เลยว่ากะว่าสิเอาแค่สองเดือน
ด อ้าวมันดี ก็ดี
สองครั้ง ปีหนึ่งเอาสองครั้งพอ พักดิน
พักดินนำ อ๋อ
แล้วก็หมุนเวียนปลูกดาวเรือง
อ๋อ
ดาวเรืองนี่ปลูกสองหุ่นแล้ว หุ่นนี้นี่บ่ได้มาตรฐานปานใด เพราะว่ามันบ่มีน้ำ แต่ว่าหุ่นก่อนนี่อย่างเพอร์เฟกต์
ยังงาม อืม แล้วบัดนี้มีคนเข้ามาเหมาถึงสวนเลย
มีเถ้าแก่ ดาวเรืองก็มีเถ้าแก่ ฟักทองก็มีเถ้าแก่
โอ้ เข้าท่า เข้าท่าจั่งซี้เนาะ เหมือนปลูกให้มี ต ตลาดเพิ่นแล่นหา เราบ่ต้องไปห่วงว่าปลูกแล้วสิได้ไปขายไส โอ้ ๆเข้าท่าเข้า
คือคือก่อนสิปลูกเนี่ยเราต้องหาตลาดก่อน
อา ๆ ครับ ๆ
ถ้ามีตลาดแล้วก็สั่งดาวเรืองนี่สั่งจากเถ้าแก่มาลง เพิ่นก็เอาทุกดอก
อ้อ อ๋อ เข้าท่า ๆ ๆ
ฟักทองก็เอาทุกลูก
พิกัดอยู่ไสนี่แม่ พิกัดอยู่ไส บ้านใด
บ้านหนองกุงสว่าง
อ๋อ
ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
นี่ล่ะ อยู่หม้องนี้ล่ะติปลูกนาโคกปลูกได้คือกัน
จ้ะ ปลูกได้คือกัน
อ้าว ดีดี พืชไร่นี่ดี ดีกว่า บ่ได้ว่ามันบ่ดี แต่ว่าได้ปลูกได้หลายเทื่อดีกว่า
ดีกว่า ดีกว่ามันคือความหมายเราได้สามเดือนได้
อ๋อ
มันเราต้องท่าปีหนึ่ง
อืม
ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันโดน มันนาน อันนี้เราสามเดือนครั้ง
ได้รายได้ประมาณเท่าใด เฉลี่ยประมาณเคยได้
ก็ แต่ปีกายนี่เนาะก็ได้หลายอยู่แหล้ว ก็เป็นแสนสองแสนอยู่แหล้ว
ลงทุนหลายปานใด ลงทุน
ลงทุนก็ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกที่เราเฮ็ดก็หลายอยู่ เพราะว่าเราต้องมีท่อมีเจาะน้ำมีท่อมีหยัง
ฮอด
แต่ว่า
สามสี่หมื่นบ่
ครั้งแรกอะก็หลาย ปีกายนี่ก็ได้ทุนคืนแล้ว ก็ปีนี้ถือว่ากำไร
โอ้
เพราะว่า
เออ
เราเฮ็ดมาแล้วมื้อนี้เราก็ใช้ได้อีกแหม
อ๋อ
ลงทุนใหม่ก็แค่ขี้ไก่กับปุ๋ย
อ้อ ๆ ครับ ใส่อินทรีย์นำคือกัน
อินทรีย์นำคือกัน
โอเคครับแม่ครับผม โอเค ขอบคุณหลาย ๆ โอ้ ก็คือมันก็สิดีกว่าเดะเนาะ
ถ้า ถ้านั่นสวนอื่นงามกว่านี้
อืม
สวนที่เพิ่นเคยแบบเพิ่นเก่งมาแล้วอะอันนี้แค่ถูกเพิ่นชักชวนเราก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น
ครับ อ๋อ
ลองเบิ่งก็บ่เสียหายจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดได้แล้วก็ถูกใจ
โอ้ รายได้เป็น
ก็เลยมาเฮ็ดก็รายได้ดี
แสนสองแสนก็ลงทุนแค่บ่ถึงสิบไร่นี่ก็เข้าท่าอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ
แล้วพากั้ นว่าอันนี้เสร็จแล้วนี่สิลงหลังนาอีก คือเตรียมการแล้วพร้อมลงหลังนา
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมัน มันบ่ได้ปลูกกันทีเดียวคือจั่ง อ่ามันเนาะ
มัน
อันนี้มันเป็นบ่องโคกเนาะ โคกดินทราย คันเขาเจ้าสิว่าดินทรายปลูกบักอึบ่ได้อยู่บ่ นี่ก็ปลูกได้คือกันเดะเนาะ
ได้งามกว่า
ยังงามยังงามกว่าอีกต่างหาก
มันเป็นแบบเป็นเถ้าแก่เพิ่นว่ามันงามเดะ
แล้วดินมันชุ่ม ให้คือดินมันสิชุ่มโดน บ่จำเป็นต้องเปลืองน้ำปานใดแม่นบ่
แม่ แม่น
อ๋อ เข้าท่า ๆ โอเค สุดยอดแม่ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้ข้อมูลเนาะแม่เนาะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางของผู้ที่อยากเฮ็ด
จ้า
อ่า อ่า พืชไร่อีกหลาย ๆ แบบ ก็คือให้ตลาดเฟ้นหา
จ้า
ขอบคุณครับแม่ครับผมขอบคุณหลาย
จ้า
ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ